ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตีสอง
ตีสองเออ อารมณ์ดีเลยแค่มีชาบูอยู่ที่บ้านง่ายมาก
หอมงามมาก โอ้ยฟินอ่ะ
ในยุคที่โควิดกำลังระบาดวาว <laughs> ในยุคที่โลโลวิดโควิดกำลังระบาดนะครับ เข้าครัวกันของเราเนี่ยก็จะต้องมาหาเมนูที่เฮ้ยดึกๆก่อนนอนหิวขึ้นมาอุ้ยไม่สามารถจะสั่งอาหารได้ตอนกลางคืนเพราะเขาปิดกันหมดไงนี่คือเมนูที่เราจะมากินกันตอนก่อนนอนตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตีสอง
ตีสองเออก็นี่ไงเขาเรียกว่าไงเตรียมสะสมไขมันเอาไว้ใช้ยามแบบว่าไม่มีของกินอ่ะไม่เป็นไรวันนี้เรามีของกินแล้วก็จะมาทำนาเบะสไตล์ญี่ปุ่นนี่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเรียกได้ว่าอาริกาโตโกไซมัสกันเลยทีเดียวเป็นไงฮัลโหลฮัลหลาเออมันก็เป็นหม้อเหมือนเอาไว้กินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็น่ารักดีสำหรับนาเบะที่เราจะทำในวันนี้นะครับสไตล์ญี่ปุ่นมันจะเป็นอะไรที่แบบง่ายมากเราจะไม่เน้นขั้นตอนเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กินไง <laughs> นี่ก็ตีสามแล้วได้กินเช้าพอดีแล้วขั้นตอนเยอะเราก็เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยเครื่องชาบูต่างๆเนาะเนาะชาบูชาบู นั่นบูชาตุ้ย วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีนี่เลยผักกาดขาวเห็ดเข็มทองขึ้นช่ายเห็ด <laughs> เห็ด เห็ดหอมเต้าหู้ <laughs> ทำไมมันมีแต่ซ้ำๆอ่ะส่วนพวกเนื้อวันนี้เราจะกินหมูสไลด์นะครับแล้วก็เต้าหู้ปลาแล้วก็เส้นเส้นก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเห็นไหมมันก็จะดึงๆนิดนึงเครื่องปรุงต่างๆอันนี้เป็นน้ำซุปนะเราก็จะผสมกับน้ำเปล่าเนาะมันก็จะเป็นน้ำซุปที่ทำง่ายๆแล้วกันเราคงไม่โอ้โหมานั่งกองปลากองอะไรโอ้โหลำบากเกินและการกินนาเบะเนี่ยหรือว่าชาบูต่างๆเนี่ยมันจะขาดไม่ได้เลยนะฮะกับน้ำจิ้มเออน้ำจิ้มมันต้องอร่อยกินของพวกนี้มันต้องแซ่บมันต้องอร่อยน้ำจิ้มมันต้องถึงวันนี้เราจะใช้นี่เลยครับน้ำสลัดของ คิว พี นะครับก็จะใช้ทั้งหมดสามรสเลยรสแรกเป็นน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นนี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยอันที่สองนะครับก็เป็นน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น คิว พี แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบที่เขาใส่พริกลงมามันก็จะมีความแซ่บใช่ไหมและอันสุดท้ายนะครับก็เป็นน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่น คิว พี นะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำใสเนาะทุกรสไม่มีผงชูรสเป็นไง healthy คนอย่างผมเนี่ยต้องกินอะไรที่มัน healthy แบบนี้ฮะ <laughs> ด้วยความที่เราก็ยังไม่เคย test กับหม้ออันนี้เลยเราเพิ่งซื้อมาใช่ปะเราก็เลยเดี๋ยวจะลองใช้แบบว่าแอลกอฮอล์เลยไม่ใช้แก๊สไม่ใช้อะไรทั้งสิ้น อ่ะแก๊สหมดก็ใช้ burner เลยละกันอ่าตั้งหม้อเลย หรือปรุงน้ำซุปนะครับแล้วก็จะใส่น้ำเข้าไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยใส่น้ำซุปไปแล้วเราก็จะเอารสชาติที่เราชอบ ทีนี้มันจะร้อนหรือเปล่า น่า <laughs> จะร้อนแหละใส่น้ำซุปลงไปเลยนะครับ อ้าวกลายเป็นน้ำดำแล้วเป็นไง ยอด วิ สีก็เริ่มดูดีแล้วนะขอแอบชิมหน่อย แอบก่อน อีกหน่อยนึงมันมีความจืด
มันร้อนไหม
ไม่ร้อน <laughs> อืมอีกสักหนึ่งแล้วเพราะว่าเดี๋ยวน้ำซุปมันจะอาจจะจืดลงไงใส่พวกผักพวกอะไรเงี้ยมันก็มีนงมีน้ำเนาะน้ำมงน้ำหมูอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยว <laughs> ไฟแรงเริ่มใส่ผักกันเลยเอออ่ะจัดสักหน่อย เออ อุ้ย เออ อุ้ยมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยไฟอ่ะทำเป็นเล่นอ่าเห็ดหอมยังไม่ทันกินก็รู้แล้วว่าอร่อย อ่ะเดี๋ยวปิดนะมันจะได้สุกง่ายๆเนาะเฮ้ยมันจะต้องเดือดวุดออกมาแน่เลยอะถ้ามันเดือดอะอ่ะปิดไม่ลงละเยอะ อ่ะระหว่างที่รอหม้อของเราให้มันแบบว่าเออสุกแล้วก็เดือดเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันเนาะเพราะว่าน้ำจิ้มนี่เป็นส่วนสำคัญมากอร่อยไม่อร่อยก็ต้องวัดกันที่น้ำจิ้มเนี่ยแหละทุกคนรสแรกที่เราจะใช้เป็นน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นตา คิว พี นะครับ ขอแอบใส่พริกหน่อยเราก็เปิดดูในเพจเขามาเห็นเขาใส่พริกลงไปในอันนี้ด้วยขอใส่สักหน่อยแล้วกัน อ่าแล้วก็รสที่สองนะครับเป็นน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นแต่อันนี้จะเป็นแบบใส่พริกมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นรสเผ็ดนิดนึง อันนี้เราจะไม่ปรุงนะครับเพราะว่ามันเผ็ดอยู่แล้วไงเออและอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรสนี้เลยน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่นที่สำคัญเลยต้องอย่าลืมเขย่าก่อนนะครับเพราะว่าไอตัวงาซีอิ๊วเนี่ยตัวเครื่องปรุงเขาจะมีแบบพวกน้ำมันงาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะต้องเขย่าให้มันเข้ากันก่อนเนาะเพื่อความอร่อยมากยิ่งขึ้นไงก็เขย่าให้เรียบร้อยเทได้เลย เราก็จะปรุงนิดหน่อยเนาะเราก็จะใส่พริกลงไปชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดชอบไม่เผ็ดก็อย่าใส่เผ็ดเกินนะครับแต่เราเป็นคนชอบกินเผ็ดมากนะครับเพราะฉะนั้นใส่ลงไปเลยกระเทียมก็เหมือนกันชอบก็ใส่เยอะนะครับไม่ชอบก็ไม่ต้องเยอะมากอ่าแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำมะนาวอ่าของมันต้องมี อืม ก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมไม่ถึงห้านาทีนะครับเสร็จแล้วเนาะ มันจะกลิ่นแบบกลิ่นงาคืองาคั่วคือแรงมากอะโหอันนี้คือแบบ กลิ่นงาชัดเจนมากหอมมากต้องลองกินดูอ่าเจ้าบ้าหอมแล้วชอบอย่างเดียวไม่ได้เราต้องลองกินนะเดี๋ยวมาดูหม้อนาเบะของเรานี่หน้าตาโอ้โห
โผล่มาทำไม
ชาบูญี่ปุ่นมาอยู่ที่บ้านเดี๋ยวไม่ทันกินก็ฟินแล้วครับ ฟิน <laughs> อารมณ์ดีเลยแค่มีชาบูอยู่ที่บ้าน ทีนี้การที่เราจะกินกันแบบใกล้ๆ เราต้องยังไงฮะ อ่ะ หยิบกล้องเล็กแล้วเดินเข้ามาถ่ายใกล้ๆครับ <laughs> จะกินแบบเยาะเย้ย อ่ะ ชิมเส้นก่อน อืม อือหือ
เส้นเป็นไง
หนึบ
น้ำซุปอ่ะ
น้ำซุปก็ดี แต่ว่ายังดีไม่ที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมครับ ต้องกินกับน้ำจิ้มครับ เริ่มจากรสแรกเลย งาคั่วญี่ปุ่น เออ อันนี้คือรสแบบ original ชิมครับ อืม อือหือ หอมงามาก ความหวานความอะไรมันแบบ มันกำลังพอดีอ่ะ ชอบอ่ะ เอาจริงป่ะ ถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้แบบไม่ได้เห็นขวดอะไรเงี้ย แล้วคนเอามาให้กินอ่ะ ก็คือนึกว่าเป็นน้ำจิ้มสุกี้ <laughs> เรียกได้ว่าเป็นได้มากกว่าน้ำสลัดจริงๆ อื้อหือ โอ้ ฟินมากเลยอะทุกคน จะไม่จิ้มอย่างอื่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
เขามีให้เลือกตั้งสามสี่อัน
อืม รสที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรสเผ็ดเนาะ ลองดูแบบว่า เฮ้ย บ้านไม่มีพริก ไม่มีกระเทียม ลองชิมแบบ original อื้อหือ บอกเลยว่า ไม่มีพริก ไม่มีกระเทียม ก็โคตรอร่อย อื้อหือ โอ้ยฟินอ่ะ <laughs> คือซื้อไว้ติดบ้านได้เลยอ่ะ จริงๆ คิดว่าน่าจะทำได้กับหลายอย่างมากเลยเนาะ โคตรอร่อยเลยอ่ะ <laughs> Amazing ไม่ใช่น้ำสลัดแล้ว อืม โอ้โห ถ้ากินกับสลัดก็น่าจะอร่อย แล้วกินกับชาบู อร่อยขนาดนี้ก็ต้องยอมแล้วแหละ อือหืออันต่อมารสสุดท้าย อันนี้เป็นน้ำสลัดงาซีอิ๊วเนาะ อือหือ หอม คือด้วยความที่เป็นกลิ่นงาอยู่แล้ว เพราะว่ามันชื่อน้ำสลัดงา แล้วก็เป็นซีอิ๊วใช่ไหมแล้วทีนี้พอเราใส่มะนาวลงไปใส่พริกใส่กระเทียมลงไปคือกลิ่นแบบครบเครื่องมากเลยอ่ะ จะหาว่าโกหก อ่ะหยิบไม่อยากแบบว่ามาอวยคนเดียว แต่อันนี้คือแบบชอบจริง ชอบจริงหวังแต่ง ดีมาก โคตรอร่อยเลย แล้วเส้นที่เราซื้อมานี่คือหยิบมามั่วๆเนี่ย เส้นแม่งยังฟินเลยอะ <laughs> เส้นแบบดึ๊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 บ
อืม
อร่อยเนาะ
อ๋ออร่อย
โคตรฟินเลยอะ
อืม
อย่างเงี้ย รู้ละวันหลังก็พกเนี่ย คิว พี ไป แล้วก็ไปกินร้านชาบู
ใช่
<laughs> ก็เอากวนน้ำจิ้มไปเองได้ปะโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงอะ อืม อ๋อ อ่ะก็นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่เราจะทำกินช่วงโควิด ทุกคนก็คงจะมีหม้ออยู่แล้วอะ <laughs> ใช่ไหมเราก็ซื้อนี่เลยน้ำสลัด คิว พี นะครับติดบ้านไว้เลย คือซื้อไว้ทั้งสามรสเลย อร่อยทั้งสามรสจริง ไปตามซื้อกันได้ที่แมคโครโลตัสบิ๊กซีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแม็กซ์แวลูกูเม่คือคือมี <laughs> มีแทบหมดทุกที่เลย ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน จะกินกับสลัดก็ได้ จะกินเป็นน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้โอ้โห เด็ดจริง อย่างเราทำนาเบะทำอะไรเงี้ยมันก็ดูเหมือนจะยากเนาะที่เราไปกินที่ร้านอะก็คือรู้สึกว่าเออมันมันคงจะทำยากอะพวกชาบูญี่ปุ่น พวกนาเบะอะไรเงี้ยเออแต่พอมาทำจริงๆก็คือง่ายมากแล้วน้ำจิ้มเราก็ไม่ต้องปั่นอะไรให้เสียเวลานี่เลยโอเคก็อย่าลืมไปทำตามนะครับแล้วถ้าเกิดใครซื้อมาลองอะก็ลองแท็กมาบอกหน่อยนะครับว่าชอบรสไหนมากกว่ากัน ตามได้เลยนะสามรสไม่ผิดหวังแน่นอนอืมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปแล้วนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ อืม อืม สงสัยหมูจะไม่พอแล้วล่ะ
ไม่พอ
<laughs>